หูฟังงบน้อยไม่เอา in-ear ต้องตัวนี้ Edifier X1 Lite พามาดูหูฟังตัวเล็กจาก Edifier กันหน่อย ดีไซน์เคสเป็นดำด้านเข้มๆ แล้วก็มีตัดดำเงาเป็นเส้น ชาร์จด้วยสาย Type C มาในทรง earbud แบบก้านสั้น driver ขนาด 13 มิลลิเมตรมาตรฐานกันน้ำ IP54 ตรง bud จะเป็นดำเงา ส่วนตรงก้านจะเป็นดำด้าน มีไฟบอกสถานะ แล้วก็มีโลโก้ Edifier พอใส่ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้เป็นแบบก้านสั้น ข้อดีของก้านสั้นคือน้ำหนักมันจะเบา แล้วใครจะเอาไปใส่หมวกกันน็อกขับรถมันก็จะไม่เกะกะสักเท่าไหร่ แล้วบวกการที่มันเป็น earbud นะครับ เวลาเราใส่ขับรถนานๆอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบไม่อึดอัดหูเนาะ พอเป็น earbud เราก็ยังจะได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ แต่ใครจะเอาไปใส่ขับมอไซค์อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าเปิดดังจนเกินไป แบตอึดใช้งานได้ 7 ชั่วโมง รวมเคสชาร์จอีก 19 ชั่วโมง เป็น 26 ชั่วโมง ชาร์จ 15 นาทีเล่นต่อเนื่องได้ 1.5 ชั่วโมง มาพร้อมแอปพลิเคชัน Edifier ที่มี preset มาให้ หรือว่าจะ EQ Custom ไปเลยก็ได้ และมี game mode มาให้ด้วยนะครับทำให้ delay เนี่ยลดไปเหลือ 0.06 วินาที ลักษณะเสียงเด่นของหูฟังตัวนี้คือใสๆเคลียร์ๆมีเบสมาให้แต่ไม่ได้เน้นเบสมาก พูดไปจินตนาการไม่ออกไปฟังกันดูครับ เสียงก็ประมาณนี้ทีนี้มาลองฟังเสียงไมค์ดู
ทดสอบเสียงไมค์ Edifier X1 Lite เป็นไงบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อย เสียงดีไหม
ใครสนใจ X1 Lite นะครับพิกัดตะกร้าเหลืองอยู่ตรงนี้เลย ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้จะอยู่ประมาณ 5 ใบแดง ลองเช็คกันดูอีกทีหนึ่ง